สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้ครูพาเด็กๆมานั่งคุยกับ Cool Phat นะครับในช่วง My Toys นะฮะของเล่นที่ฉันประทับใจนะครับ วันนี้อยู่กับนักเรียนเลขที่ สิบเก้า นะครับ เรามาทำความรู้จักนักเรียนคนนี้ให้มากขึ้นพร้อมกับของเล่นที่เขาประทับใจ
ฉันชื่อแสนสวย
นะครับ ตอนนี้มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจอยู่ด้านข้างด้วยนะครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยลูกแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวเอง
ชื่อจริงชื่ออะไร
สุชานาลี
ขยับมาใกล้ๆพูดใกล้ๆหน่อยชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ ชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
สุชานาลีค่ะ
นามสกุล
จุ้ยประเสริฐ
จุ้ยประเสริฐอยู่ชั้นป
สี่ทับสอง
ทีนี้ของเล่นที่สุชานารีบอกว่าเป็นของที่ประทับใจคืออะไรลูก
มีขาว
หมีขาวหนูได้มายังไงลูกตัวนี้
อืม ใครให้ก็ไม่รู้
จำไม่ได้แล้วเหรอ นานหรือยังอะตัวนี้ได้มา
อืม สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแปลว่าตอนนั้นประมาณสักสี่ขวบได้เนาะแล้วชอบไหมตัวนี้
ชอบ
ทำไมถึงชอบอ่ะลูกหน้าตามันยู่ยี่จะตายแล้วชอบยังไงอะคะ
หนูนอนกอดทุกคืน
จริงเหรอโตแล้วนะยังกอดตุ๊กตาอยู่ใช่ไหม
อ้ายสิ
แต่ทราบมาว่าอ่าสุชาดารีเนี่ยมีพี่สาวนะใช่ปะน้องใช่ปะแฝดแฝดเป็นน้องใช่ไหมฮะที่เป็นฝาแฝดกันแล้วเขาเคยแอบแอบเอาตุ๊กตาเราไปกอดปะเคยไหม
น้อง ไม่เคย
ไม่เคยนะของใครของมันใช่ปะแต่นอนด้วยกันไหมกลางคืน
อืม
กลางคืนนอนด้วยกันไหม
ตุ๊กตาเหรอคะ
หนูกับแฝดอะ
แยก
แยกกันเหมือนกันแล้วไม่มีการแย่งตุ๊กตากันกอดแน่นอนใช่ไหมเออตุ๊กตาตัวนี้เป็นหมีขาวช่วยอธิบายลักษณะให้ครูหน่อยได้ไหมอะว่าทำไมถึงทำไมถึงประทับใจเพราะว่าอะไร
อืม แขนเขาจะนิ่ม
แขนเขานิ่มเป็นพิเศษเลยใช่ไหมแล้วไงอีกดูอ้วนๆนะมีพุงๆนิดๆใช่ไหม
อืม
แล้วไงอีก
กอดแล้วอุ่น
กอดแล้วอุ่นหนูกอดตอนไหนบ้างอะนอกจากตอนนอน
ก็ ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยก็คือกอดตอนนอนอย่างเดียวเวลาที่ดูโทรทัศน์ก็ไม่ได้เอามากอดอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วที่บ้านมีมีของเล่นอะไรอีกไหมที่บ้าน
มี
มีเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้ารอบหน้ามาคุยให้ครูฟังหน่อยว่ามีอะไรอีกนะครับงั้นวันนี้ครูกับพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
สุชานาลี
ชื่อเล่น
ใบเตย
ใบเตยใบเตยกับใบตองปะใบเตยวันนี้ครูพาใบเตยมาเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าจะให้ใบเตยมาเล่าของเล่นชิ้นต่อไปให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกนะครับงั้นวันนี้ Cool Phat กับใบเตยมันใบเตยนะโอเคลาไปแล้ววันนี้สวัสดีครับสวัสดีนะลูก
สวัสดีค่ะ